โดยสาธารณสุขจังหวัดสงขลาเองก็ได้ออกมาเตือนประชาชนนะคะให้เฝ้าระวังโรคภัยที่อาจเกิดขึ้นหลังจากสถานการณ์น้ำท่วมลดลงนะคะทั้งโรคทางกายและก็โรคทางจิตใจพร้อมทั้งย้ำถึงมาตรการการป้องกันเพื่อสุขภาพของพี่น้องประชาชนค่ะ จากสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะก็ส่งผลกระทบต่อชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชนในวงกว้างสิ่งที่น่าเป็นห่วงนอกจากความเสียหายของทรัพย์สินแล้วก็ยังมีเรื่องของสุขภาพที่อาจจะเกิดขึ้นหลังจากน้ำลดซึ่งสาธารณสุขจังหวัดสงขลาก็ออกมาเตือนโรคที่ควรเฝ้าระวังหลังน้ำลดโดยแบ่งออกเป็นสองประเภทหลักนะคะได้แก่โรคทางกายและโรคทางใจโดยเฉพาะโรคทางกายที่พบได้บ่อยได้แก่โรคน้ำกัดเท้าที่เกิดจากการเดินลุยน้ำทำให้เกิดการอับชื้นโรคตาแดงที่มีสาเหตุมาจากการน้ำกระเด็นเข้าตาหรือมือสกปรกแล้วก็ไปขยี้ตาโรคอุจจาระร่วงเนื่องจากมีเชื้อโรคปนเปื้อนในอาหารโรคฉี่หนูที่เกิดจากการสัมผัสเชื้อโรคผ่านบาดแผลบนร่างกายทำให้มีอาการไข้สูงปวดเมื่อยรวมไปถึงโรคไข้เลือดออกที่เกิดจากยุงลายจากพื้นที่น้ำขังอีกทั้งยังต้องเฝ้าระวังสัตว์มีพิษเช่นงูตะขาบแล้วก็แมลงป่องที่หนีน้ำเข้ามาอยู่ในบ้านเรือนด้วย
นอกจากนี้สถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นยังส่งผลกระทบต่อสุขภาพใจของประชาชนอย่างมาก โดยเฉพาะผู้ที่ต้องเผชิญกับความสูญเสีย อาการที่ควรสังเกตคือมีอาการเบื่อง่าย เบื่อหน่ายนะคะ เก็บตัว ไม่อยากพบปะหรือพูดคุยกับใคร หากพบว่าตนเองหรือคนใกล้ชิดมีอาการเหล่านี้ ขอให้รีบเข้าปรึกษากับหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ของสาธารณสุขจังหวัดสงขลาโดยสาธารณสุขจังหวัดสงขลานะคะ ได้มีการจัดตั้งหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วม เพื่อให้บริการตรวจสุขภาพ แจกจ่ายยา และให้คำแนะนำในการดูแลตัวเอง
ทั้งนี้ค่ะแนะนำให้พี่น้องประชาชนนะคะถ้าหากจำเป็นต้องลุยน้ำก็ขอให้ป้องกันตนเองสวมใส่อุปกรณ์ป้องกันหรือถ้าหากว่าต้องเข้าไปในที่อับชื้นก็ควรใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ให้ระวังพื้นที่น้ำท่วมขังทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่หลีกเลี่ยงการเอามือไปสัมผัสบริเวณหน้าแล้วก็ปากสำหรับประชาชนที่ประสบปัญหาสุขภาพจากสถานการณ์น้ำท่วมนะคะก็สามารถเข้ารับบริการได้ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านหรือศูนย์บริการสาธารณสุขในพื้นที่ได้ทันทีค่ะ
เบื้องต้นนะครับก็คือก่อนที่จะลุยน้ำเนี่ยอาจจะต้องมีการใส่ชุดป้องกันนะครับอย่างเช่นรองเท้าบูทนะครับหรือเสื้อผ้าที่คลุมมิดชิดนะครับหรือว่าถ้าเข้าไปในพื้นที่ที่มันอับชื้นนะครับพวกนี้จะมีเชื้อราอยู่แนะนำให้ใส่หน้ากากอนามัยนะครับพวกนี้จะป้องกันโรคทางเดินหายใจได้นะครับแล้วก็ ระวังนะครับพวกในพื้นที่ที่น้ำขังนะครับทานอาหารให้ ปรุงสุกใหม่ๆนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงการ เอามือนะครับไปสัมผัสกับ บริเวณหน้านะครับบริเวณตาหรือว่าเอาหยิบอาหารเข้าปากเนี่ยมืออาจจะต้องทำความสะอาดให้ดีนะครับพอมันมีการอับชื้นนะครับพวกนี้ก็จะมีการเชื้อรานะครับแล้วก็เชื้อแบคทีเรียเนี่ยสะสมอยู่ค่อนข้างจะเยอะนะครับแนะนำให้ประชาชนสวมหน้ากากอนามัยนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือโรคทางเดินหายใจนะครับเราก็จะช่วยป้องกันได้ทางสาธารณสุขนะครับเราเป็นห่วงความ ปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนะครับก็อยากให้ทุกท่านนะครับมีสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจที่แข็งแรงนะครับทางเรายินดีที่จะช่วยเหลือทุกท่านอย่างเต็มความสามารถครับ